ข่าวต่อมาที่อยากนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังก็คือในเรื่องของชุมชนต่างๆในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่อยากให้มีการพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับที่ผมและทีมงานทางของสวท ได้มีโอกาสลงพื้นที่ไปที่ชุมชนบ้านโคกเมืองนะครับที่ไปถ่ายรายการเสียงจากหมู่บ้านก็เลยอยากนำเล่าเรื่องราวของชุมชนบ้านโคกเมืองมาเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าเป็นชุมชนที่มีการพัฒนาต่อเนื่องในเรื่องของการที่จะทำให้ชุมชนของตัวเองเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับโดยผมก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับพี่ที่เป็นพัฒนากรประจำตำบลแล้วก็ทางประธานชุมชนท่องเที่ยวบ้านโคกเมืองนะครับก็เลยได้มีรับรับรู้ในเรื่องของการพัฒนาในการท่องเที่ยวว่าในพื้นที่มีการพัฒนาอะไรเพิ่มเติมเข้ามาก็เลยอยากมานำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับซึ่งในเรื่องของการท่องเที่ยวทุกวันนี้นะครับทางประธานชมรมทางประธานชุมชนท่องเที่ยวบ้านโคกเมืองก็เล่าว่าการท่องเที่ยวทุกวันนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปในหลายในหลายส่วนนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ทุกวันนี้เริ่มมีพัฒนาการในเรื่องที่อยากเข้ามาสัมผัสพื้นที่จริงๆอยากอยู่ในพื้นที่จริงๆนะครับแล้วก็อยากทำกิจกรรมร่วมกับคนในชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นทางหมู่บ้านของบ้านโคกเมืองนะครับก็มีการพัฒนานะครับซึ่งท่านก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เริ่มมี ครั้งแรกเลยจริงๆก็คือเป็นการที่เกิดขึ้นมาจากการที่หมู่บ้านนะครับทำ โอท็อป นะครับซึ่ง โอท็อป ก็มาจากการที่ทุกคนทำสินค้าต่างๆขึ้นมานะครับตอนแรกก็ทำขึ้นมาใช้เองนะครับพอใช้เองเหลือก็นำไปแจกจ่ายพี่น้องพอเหลือจากแจกจ่ายพี่น้อง ก็นำไปขายนะครับซึ่งพอไปขายพอรวมๆกันเข้าหลายๆอย่างก็กลายเป็น โอท็อป ของชุมชนนะครับแล้วพอมาถึงตรงนี้คนในชุมชนมองว่าอยากให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่นะครับก็เลยมีการ ทำบ้านของตัวเองนะครับให้กลายเป็นโฮมสเตย์นะครับซึ่งก็เพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับให้มาพักที่บ้านตรงนี้นะครับเพื่อที่ทุกคนจะมีรายได้นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับในชุมชนบ้านโคกเมืองนะครับก็จะมีโฮมสเตย์ประมาณสามสิบหลังนะครับที่ ร่วมกันนะครับที่ทุกคนร่วมกันช่วยกันในการที่จะปรับปรุงบ้านของตัวเองเพื่อที่จะให้เป็นโฮมสเตย์สำหรับพักนะครับให้นักท่องเที่ยวมาพักซึ่งสามสิบหลังก็สามารถพักรวมกันได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับแล้วก็ในโฮมสเตย์นี้ก็จะมีทั้งแบบให้เลือกได้ว่าเป็นห้องธรรมดาหรือว่าจะเป็นห้องแอร์นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าก็สามารถเลือกได้สำหรับคนที่อยากมีค่าใช้จ่ายไม่เยอะแต่อยากได้สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติก็สามารถเลือกห้องธรรมดาที่เป็นห้องพัดลมนะครับหรือว่าใครที่อยากสบายหน่อยก็เลือกห้องที่เป็นห้องแอร์นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีการทำขึ้นมาทั้งสองแบบสำหรับการที่ให้พี่น้องนักท่องเที่ยวได้เลือกนะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ซึ่งในการบริหารจัดการนะครับทางชุมชนก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาในการบริหารนะครับว่า ให้เรียงการเข้าพัก ในบ้านแต่ละหลังนะครับเพราะว่าจะเป็นการหมุนเวียนรายได้ให้กับทุกคนที่ทำโฮมสเตย์ขึ้นมานะครับไม่ไม่ใช่การที่แต่ละคนต้องไปแย่งลูกค้ากันนะครับแต่ว่าพอมีคณะกรรมการก็เหมือนเข้าพักบ้านหลังที่หนึ่งหลังที่สองหลังที่สามไปจนถึงหลังที่สิบหลังจากนั้นก็เป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามไปเรื่อยๆจนถึงสามสิบแล้วก็วนกลับมาหลังที่หนึ่งใหม่นะครับเป็นการบริหารจัดการที่ทำให้ทุกคนในชุมชนมีรายได้นะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้คิดแพงนะครับคิดแล้วเฉลี่ยหัวละประมาณสี่ร้อยบาทต่อคนต่อคืนนะครับก็จะมีอาหารให้สองมื้อเป็นอาหารมื้อเช้ากับมื้อเย็นนะครับก็เป็นอาหารที่รับประทานกันตามครัวเรือนปกตินะครับเพราะว่าหลายคนที่เวลาไปท่องเที่ยวก็อยากสัมผัสกับอาหารพื้นถิ่นหรือว่าอาหารบ้านๆทั่วไปนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่อยู่ทางภาคกลางนะครับที่เขามาสัมผัสกับบรรยากาศของภาคอีสานเขาก็อยากทานอาหารที่เป็นของอีสานนะครับเพราะฉะนั้น ทาง บ้านโคกเมืองก็เลยได้มีการจัดตรงนี้เข้ามานะครับซึ่งพอพัฒนามาเรื่อยๆนะครับก็ได้รับรางวัลนะครับเพราะว่าเป็นรางวัลที่ทางหมู่บ้านได้ก็คือรางวัลหมู่บ้าน โอท็อป Village Champion นะครับที่เป็นการรับรองมาตรฐานว่าทุกคนสามารถทำมาตรฐานได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการที่พอนักท่องเที่ยวมาพักนี่ครับ ที่อยากนำมาเล่าให้ฟังเพราะว่าหลายคนอาจจะมองว่าการมาพักนี่ครับมีเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับซึ่ง หลายพื้นที่อาจจะไม่มีนะครับแต่ว่าใน ชุมชนบ้านโคกเมืองนี่ครับเขามีการพัฒนาที่เล่ามาก็คือพัฒนาในเรื่องของภูมิปัญญาต่างๆมาเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับก็คืออย่างเช่นการทอผ้าการทอเสื่อกกอย่างเงี้ยครับหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆในชุมชนนะครับซึ่งก็จะมีให้นักท่องเที่ยวนะครับได้ร่วมทำกิจกรรมมากถึงสิบฐานการเรียนรู้นะครับนอกจากการต้องพาไปท่องเที่ยวกับปราสาทเมืองต่ำที่อยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งตรงนี้ในการพาไปเที่ยวนะครับขอเล่าก่อนว่าพอพาไปเที่ยวตรงปราสาทเมืองต่ำตรงนี้ถ้ามาไม่เยอะจำนวนคนเขาก็ใช้วิธีว่าพาปั่นจักรยานไปเที่ยวนะครับโดยมีไกด์ที่ผ่านงานอบรมให้ความรู้นะครับเพื่อที่จะให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวที่มาว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงแล้วก็พาไปดูในสถานที่ที่สวยๆนะครับอย่างเช่น บริเวณที่เป็นธรรมชาตินะครับนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นปราสาทเมืองต่ำก็พาไปดูสภาพพื้นที่โดยรวมของชุมชนบ้านโคกเมืองนะครับก็จะเห็นว่ามีพื้นที่อย่างเช่นทุ่งนาตรงนี้แล้วก็จะมีนกกระเรียนนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการทำนานะครับเชิงเขาเรียกว่าการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับที่เป็นการพานักท่องเที่ยวไปดำนาตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งฐานที่เข้ามาเติมเต็มในเรื่องของการท่องเที่ยวของชุมชนบ้านโคกเมืองของอำเภอประโคนชัยนะครับก็ที่เป็นนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังตรงนี้ก็เพื่อที่อยากให้ หลายชุมชนที่อาจจะมองว่าพื้นที่ตัวเองไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับจริงๆแล้วทุกคนสามารถสร้างสถานที่ท่องเที่ยวได้นะครับเริ่มจากตัวท่านเองเลยนะครับก็อยากเป็นให้เป็นอีกหนึ่งไอเดียในการที่หลายๆคนนำไปพัฒนาการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าอย่างเช่นในเรื่องของการทอผ้าหรือว่าการทอเสื่อกกของที่บ้านโคกเมืองตรงนี้นะครับอย่างเขานำการทอเสื่อกกตรงนี้มาก็จะเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการพาไปดูว่าเขาปลูกต้นกกยังไงนะครับแล้วก็นำต้นกกมานะครับมีการย้อมสีอย่างเงี้ยครับย้อมธรรมชาติทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเวลานักท่องเที่ยวมาก็จะอยู่ในพื้นที่นานนะครับเพราะว่าในการทำกิจกรรมแต่ละอย่างต้องใช้เวลานะครับพอใช้เวลาเขาก็จะอยู่ในพื้นที่นานขึ้นพออยู่นานขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือรายได้ในพื้นที่นะครับที่เพิ่มเข้ามาทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับที่สำคัญก็คือในเรื่องที่เราพาเขาไปเที่ยวนะครับก็จะเห็นว่าพอพาไปเที่ยวตรงนี้ครับเขาก็จะเกิดความประทับใจเพราะว่าบางครั้งนักท่องเที่ยวมานะครับมาตามพิกัดในการที่ว่ามีการปักหมุดไว้ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้แต่ด้วยความอยากรู้นะครับก็คือไปบางครั้งไปเห็นสถานที่นะครับเขาก็อยากรู้ว่าข้อมูลตรงนี้เป็นยังไงนะครับในพื้นที่เราถ้าเรามีไกด์หรือว่าคนนำเที่ยวก็จะทำให้เป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจที่ทำให้เกิดความประทับใจยิ่งพาเขาทำกิจกรรมในพื้นที่แล้วเวลาเขาไปถ่ายภาพอย่างเงี้ยคนที่มานะครับเขาไม่รู้ว่าตรงไหนสวยตรงไหนดีตอนไหนบางที่อาจจะถ่ายภาพตอนเช้าสวยหรือว่าบางที่อาจจะถ่ายตอนกลางวันสวยหรือว่าบางที่อาจจะเป็นตอนเย็นที่พระอาทิตย์ตก แล้วภาพที่ถ่ายออกมาสวยนะครับถ้าเราพาเขาไปตรงจุดตรงนั้นได้ในเวลาที่เหมาะสมก็จะทำให้เกิดความประทับใจในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวบางครั้งอาจจะเป็นแค่ทุ่งนาแล้วก็มีนกกระเรียนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปในช่วงตอนเย็นหรือว่าตอนเช้าที่แสงพระอาทิตย์กำลังโพเพนะครับก็จะเวลาถ่ายภาพออกมาก็จะสวยพอสวยปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็คือพอได้บรรยากาศอย่างเงี้ยครับทุกวันนี้ทุกคนชอบโพสต์รูปนะครับก็จะกลายเป็นการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับทุกคนที่เป็นเครือญาติรวมถึงเพื่อนๆที่อยู่ในวงโซเชียลของแต่ละคนนะครับก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์พื้นที่ให้เราด้วยนะครับยิ่งถ้าเรามีบริการในเรื่องของที่พักที่เป็นโฮมสเตย์ที่ดีได้มาตรฐานนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เข้ามาเติมเต็มความสมบูรณ์ในการท่องเที่ยวนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือในเรื่องที่อยากให้ทุกคนมีความสามัคคีกันนะครับเพราะว่าในเรื่องของการทำโฮมสเตย์ทำคนเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่าในการทำคนเดียวการพาไปเที่ยวหรือว่าการทำกิจกรรมตรงนี้ก็จะเกิดน้อยนะครับเพราะว่า ถ้าทำเฉพาะโฮมสเตย์แต่ไม่มีฐานการเรียนรู้กิจกรรมในพื้นที่ก็จะน้อยลงสิ่งที่ตามมาก็คือเหมือนเขามาพักแต่ว่าไม่มีกิจกรรมทำก็ จะไม่มีความสนุกไม่มีความท้าทายตรงนี้นะครับโดยเฉพาะคนเมืองนะครับที่ตอนนี้เขาพยายามหากิจกรรมที่ทำเวลาพักผ่อนเพราะอยากมาเรียนรู้วิถีชีวิตแบบใหม่ๆเพื่อความ เพลิดเพลินในการที่ออกมาท่องเที่ยวแทนที่ทุกวันนี้บางคนอาจจะบอกว่าการท่องเที่ยวต้องมีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแต่ถ้าทุกคนช่วยกันนะครับก็จะเป็นเหมือนอย่างของชุมชนบ้านโคกเมือง ตำบลจระเข้มากของอำเภอประโคนชัยนะครับที่เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่สร้างรายได้ให้กับตัว ชุมชนเองนะครับจากการที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันทำโฮมสเตย์แล้วก็นำวิถีชีวิตต่างๆมาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเชิงวัฒนธรรมเชิงภูมิปัญญาหรือแม้กระทั่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ผมบอกว่าพาไปทำกิจกรรมดำนานะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังนะครับ